ก็จากวันก่อนนะคะที่เราบอกว่า น้องอ่ะมีแมลงเนาะเราไปหามาแล้วว่าน้องอ่ะมันคือเพลี้ยแป้ง ซึ่งวิธีการกำจัดอ่ะเขาบอกว่าให้เอาน้ำส้มสายชู1ฝา ผสมกับ น้ำยาล้างจานนะคะแล้วก็ลองฉีดพ่นดูเราก็จะดูนะว่าจะกำจัดน้องได้จริงไหมคือตอนนี้น้องยัวเยียมากคือไม่ไหวแล้ว กุหลาบ กุหลาบใบเป็นแบบเนี้ย ใบสีอ่อนแต่ว่าน้องก็ยังดูโอเคอยู่ยังไม่กังวลมากแต่อันนี้น่าจะไปแล้วแหละ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Awaywithus Channel นะคะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตห้องคือห้องของเราเนี่ยก็ผ่าน มาจากคลิปที่เราอัปเดตห้องแล้วนะตอนนั้นห้องน่าจะประมาณแบบ 70-80% นะแต่ตอนนี้ห้องของเราเสร็จ 100% แล้วค่ะ เย้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปอัปเดตนะคะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เรายังไม่เคยพูดเนาะว่าเฟอร์นิเจอร์เราสั่งที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ โอเคหรือเปล่านะก็เผื่อเพื่อนอยากจะไปตามนะคะก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็ นี่นะคะเป็นห้องโดยรวมของเรานี่ อันนี้คือม่านนะเรายังไม่เคยโชว์ให้เพื่อนๆดูคือม่านอ่ะมันสามารถแบบ อันนี้ม่านเราเลือกจากร้านข้างนอกนะคะเราไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าม่านอะไรแต่ว่าเนี่ย มันสามารถแบบปิดสนิทได้เลยเนี่ยแสงก็จะไม่เข้าเนาะก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าแบบเราอยากให้แสงมันเข้านิดนึง ก็สามารถเลื่อนให้แสงมันเข้าได้นะคะนี่อย่างนี้แสงก็จะเข้าได้บางส่วนนะคะก็จะไม่ทึบไปหมดเลยเนาะก็จากม่านนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตตรงโซนโต๊ะดีกว่าโต๊ะนี้นะคะเป็นโต๊ะที่เรา ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะเพราะว่า เราสั่งทำโต๊ะนี้นะคะ เราสั่งทำกับร้านไม้นะคะ ที่ชื่อร้านแสงสินนะคะ เพื่อนๆสามารถหาร้านนี้ได้ คือร้านหน้าร้านเขาอยู่ที่จตุจักรนะคะ โซนแบบที่ขายเฟอร์นิเจอร์อยู่ในตึกอะค่ะเพื่อน แต่ว่าเขาก็จะมี Facebook นะ เดี๋ยวเราจะแปะ Facebook ของร้านแสงสินไว้ให้นะคะ แบบเนี้ยจริงๆอะแฟนเราอะเขาไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วคือเขาชอบมาก แต่ว่าแบบเหมือนมันจะต้องสั่งมาจาก ข้างนอกอย่างแบบนอกประเทศอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมันแบบค่อนข้างลำบากเนาะ แล้วเราก็เลยเอาแบบไปให้เขาดูว่าประมาณนี้สามารถดัดแปลงมาทำได้ไหมนะคะ ในราคาอันนี้เราบุ หนังแท้ด้วยนะคะ ก็คือโต๊ะนะคะ มีเก้าอี้4ตัวรวมทุกอย่างแล้วเนี่ยในราคาประมาณ 38,000 บาทนะคะ เพื่อนๆ ก็คือราคาดีมากๆเลย อันนี้เป็น ไม้สักนะคะ ไม้สักก็คือไม้มีความหนาแข็งแรงทนทานเลยนะคะ แล้วก็เก้าอี้เขาก็บุหนังแท้ สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาหนังแท้หนังเทียม คือถ้าเพื่อนๆเอาหนังเทียมอ่ะก็จะถูกลงไปกว่านี้นะคะ แล้วก็ที่แสงสินเนี่ยเขาจะ customize เฉพาะไม้สักนะคะ จริงๆอ่ะเขาก็จะมีไม้อื่นด้วย เช่นแบบไม้ยางหรือว่าไม้อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนั้นเขาจะขายเป็นสำเร็จรูปแล้วเนาะ ก็ต่อมาที่ แจกันนี้เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ แล้วก็ดอกไม้อันนี้ก็มาจาก Shopee เหมือนกัน รู้สึก2อย่างนี้ส่งมาจากเมืองจีนนะ คือราคาก็น่ารักมากๆเลย น่าจะแบบ อันนี้ดอกละ10กว่าบาทมั้ง แล้วคือเขาทำเหมือนมากเลย มันจะมีความนิ่มๆอ่ะน้องอ่ะ แล้วคือสีสวยมากอ่ะ เราให้ดูใกล้ๆ แล้วก็ตัวแจกันก็น่าจะ 30-40 บาทมั้งคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะ มาที่กรอบรูปนะคะ เราซื้อแยกนะกรอบเนี่ยเราซื้อของเมืองไทยนะ น่าจะกรอบละประมาณ140ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะใน Shopee อันนี้เราสั่งจาก Shopee แต่ว่ารูปเนี่ยเราสั่งแยกมานะคะ รูปเหมือนจะส่งมาจากเมืองจีนนะคะ ก็เป็นแบบภาพปริ้นบน canvas นะคะ โอเค ไปกันต่อที่อันนี้นะคะ เป็นโซฟาหนังแท้นะ ทั้งตัวเลยนะคะ บุหนังแท้ทั้งตัว อันนี้เราสั่งทำเหมือนกัน จากร้าน Divano นะคะ เหมือนเขาจะมีใน Instagram นะ ก็คืออยู่ชานเมืองกรุงเทพแบบเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถแบบไปที่หน้าช็อปเขาอะค่ะ แล้วก็ไปออกแบบร่วมกันได้ เขาก็จะมีราคาบอกทุกอย่างเลย คือถ้าเพื่อนๆอยากอันนี้โซฟาตัวนี้นะคะ ราคาประมาณ 65,000 บาทนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ในราคาย่อมเยาวกว่านี้ก็สามารถแบบไม่ต้องบุหนังแท้ทั้งตัวก็ได้เนาะ แต่คือของเราอะคิดว่าแบบไหนๆก็แบบซื้อแล้วไง เราก็เลยแบบบุหนังแท้ทั้งตัวไปเลยละกันนะคะ น้องก็อันเนี้ยหนังอิตาเลียนออยล์นะคะ น้องมีความนุ่มแล้วก็หอมมากๆเลย เราเลือกเป็นสีช็อกโกแลตเนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนหมอนอิงไม่ได้รวมนะคะ คือหมอนอิงนี่เราสั่งมาจาก Shopee เหมือนกันทั้งตัวปลอกหมอน แล้วก็ตัวหมอนนะ ซึ่งราคาก็ดีมากๆทั้งคู่นะคะเพื่อนๆ ก็มาน่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะอัปเดตวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าโต๊ะ กลางโซฟาตัวนี้นะคะ โต๊ะกลางตัวนี้เนี่ยเราสั่งมาจากร้านธรรมลิต Home and Decorate นะคะ อันนี้มันร้านเขามีน่าจะหน้าร้านอยู่เชียงใหม่นะ แต่ว่าเราไปเจอเขาใน Instagram นะคะ ก็โต๊ะตัวนี้ราคา 8,200 บาทนะคะ รวมค่าขนส่งทุกอย่างแล้วนะ น้องก็จะมี detail คือข้างล่างก็จะเป็นแบบเนี่ยงานสานนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นกระจกนะคะ น้องมีความแข็งแรงพอสมควร แล้วก็ ตอนนี้ที่ใช้มาก็ยังไม่พบปัญหาอะไรก็สวยงามนะคะ ในราคา 8,200 บาทนะคะ ค่ะ ก็น่าจะอัปเดตประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนมี ข้อสงสัยอะไรนะคะ อยากถามเราก็สามารถ ลงไว้ใน คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อ๋อ ลืมไปอานะเรามีนาฬิกาด้วยเพื่อนๆ ใช่ เราสั่งนาฬิกามาติดนะ นาฬิกานั้นสั่งมาจาก Shopee น่าจะ 200 กว่าบาท เป็นนาฬิกาลายไม้นะคะ เดี๋ยวเอาเข้าไปดูให้เข้าไปดูใกล้ๆแล้วกัน แสดง น้องก็น่ารักมากๆเลย โอเค ก็วันนี้นะคะเราก็ขอจบการอัปเดตห้องนะคะของเราเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Awaywithus Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย